เอาละค่ะก่อนอื่นในช่วงแรกคงต้องมาแนะนำกันก่อนเพื่อที่เราจะได้ทำความรู้จักกันมากขึ้นนะคะว่าแต่ละท่านมีธุรกิจอะไรและทำอะไรอยู่ณตอนนี้นะคะต้องขอเริ่ม Lady First ก่อนขออนุญาตเรียกน้องสีก่อนนะคะน้องสีอายุไม่ถึง30เลยเนาะ
ค่ะก็อายุ26ค่ะ
อายุ26เป็นเจ้าของธุรกิจแล้วนะคะและเป็นธุรกิจที่เกิดขึ้นครั้งแรกในประเทศไทยด้วย ให้น้องสีเล่าหน่อยค่ะ
ใช่ค่ะก็คือ สิเริ่มธุรกิจชื่อ You Drink I Drive นะคะเป็นบริการที่ส่งเฉพาะคนขับรถอะค่ะไปขับให้ลูกค้าที่เวลาเขาขับรถออกไปดื่มไปปาร์ตี้ไปสังสรรค์นะคะแต่ขากลับเนี่ยเขาไม่รู้ว่าจะนำรถกลับบ้านอย่างไรให้ปลอดภัยนะคะก็โทรมาที่
ค่ะ
You Drink I Drive แล้วก็จะส่งคนขับมืออาชีพไปขับรถให้ค่ะ
อ๋อก็คือมาขับรถของเราเราไม่ต้องขับเองเพราะถ้าเกิดขับไปเมาแล้วขับโดนตำรวจจับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เสียอีกหลายหมื่น
ค่ะ คือตรงนี้เพื่อที่จะลดอุบัติเหตุที่เกิดจากการดื่มแล้วขับด้วยอะค่ะ
อันนี้เป็นธุรกิจที่น้องสิทำอยู่ทำมานานหรือยังคะ
ตอนนี้ทำมา2ปีกว่าแล้วค่ะ
2 ปีกว่าโอเคแล้วเดี๋ยวเราจะได้คุยกันต่อไปขออนุญาตคุณปิยะบ้างคุณตะปู
ครับ ครับ ใช่ครับ
ค่ะ
ครับ
ทำอะไรอยู่นะคะฟู้ดทรัค
ตอนนี้ทำธุรกิจ food truck นะครับชื่อ Manhattan Mango นะครับ ก็ Manhattan Mango จะเป็นรถขายอาหารเคลื่อนที่นะครับซึ่งมีมะม่วงไม่ว่าจะเป็นผลสุกผลดิบเนี่ย
ค่ะ อือหือ
เอามาเป็นคอนเซปต์ในทุกๆเมนูนะครับ
ค่ะ
ครับ
คือได้มีโอกาสเข้าไปดูในเว็บไซต์เนาะหน้าตาอาหารของ Manhattan Mango น่าทานมาก
ครับ ใช่ครับ
<laughs> ยิ่งถ้าเป็นคนที่ชอบแบบ
ฮะ
มะม่วงนะ
ใช่ครับ
จะใช้อะไรนะคะบอกว่าใช้แต่มะม่วงสีทอง
ก็มีทั้งมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองอะครับแล้วก็มีตัวถ้าเป็นมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองก็จะเป็นเมนูพวกเครื่องดื่มพวกสลัดอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าเป็นตัวมะม่วงดิบก็จะมีใช้ในรูปแบบของไทยๆก็จะเป็นยำมะม่วงอย่างเงี้ยครับ
โอ้โห มันมีทั้งอาหารคาวและอาหารหวานใช่ไหมคะเช่นยกตัวอย่างหน่อย
ใช่ครับ ใช่ครับ เช่นตอนนี้มีตัวที่ขายดีก็จะมีสมูทตี้มะม่วงอะนะครับ
โอ้โห
จะมีใส่ตัวเม็ด bubble ซึ่งเป็นรสมะม่วงอะนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะมีตัวที่คนไทยจะชอบก็เป็นยำมะม่วง
อ๋อ
ซึ่งเป็นลักษณะของ ที่คนไทยชอบทานอะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ
วันนี้มีเอามาตั้งบูธที่ไหนหรือเปล่าคะ
อ๋อต้องไปทานที่งานอะนะครับ
<laughs> ที่ไหนคะ
วันนี้จัดอยู่ที่อาร์ตบ็อกนะครับ
อ๋อ
ตรง
ตรง
ใกล้ MRT ศูนย์สิริกิติ์นะครับ ใช่ครับ
ค่ะอาจจะมีความรู้สึกกับอาหารมากนิดนึง ขอไปที่คุณวรวิสุทธ์นะคะ คุณวรวิสุทธ์ทำหลายอย่างมาก
ครับ
คือแบบหลายสิ่งหลายอย่างมากที่ฉันดูทั้งเป็นคอลัมนิสต์เป็นพิธีกรทีวีผู้สตาร์ทธุรกิจเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะมีอะไรบ้างคะ
ก็จริงๆ สั้นๆ จริงๆ เคยทำสตาร์ทอัพมาสองบริษัทนะครับ ก็คือบริษัทชื่อ Hollywood HD กับ Prime Time ก็คือเป็น service ที่ดูหนังออนไลน์ ผ่านบนแอปบน Set Top Box นะครับ แล้วก็เพิ่งออกมาแล้วก็ ทำเกี่ยวกับเรื่องการเขียนเน้นการเขียนเป็นหลัก แล้วก็เป็นวิทยากรเป็นที่ปรึกษานะครับ
อืมค่ะแต่จริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่ทำหลักๆคืออะไรคะเห็นบอกว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นงานอดิเรก งานหลักๆนี่คืออะไรคะ
หลักๆ ตอนนี้ก็เหมือนกับให้คำปรึกษาครับ
อ่า
แล้วก็ เกี่ยวกับพวกเขียนหนังสือ
ค่ะ
ครับ
ค่ะเอาถ้าพูดถึงให้คำปรึกษาต้องถามก่อนว่าบริษัทสตาร์ทอัพที่ตอบสนอง New Gen คนรุ่นใหม่แล้วทุกวันนี้เติบโตอย่างรวดเร็วเนี่ยคืออะไรคะคุณวรวิสุทธ์คะ
ก็จริงๆธุรกิจที่ได้รับความนิยมเยอะๆก็มันก็จะมีอยู่2-3แบบนะครับก็คือแบบแรกเลยคือเรื่องของ
อืม
on demand on demand ก็อย่างง่ายๆอยากได้อะไรอยากใช้อะไรเนี่ยคือต้องได้ใช้เดี๋ยวนั้น
ค่ะ
เช่นอยากดูหนังอยากดูซีรีส์ ถ้าเราดูจากทีวีเนี่ยมันไม่ได้ใช่ไหมครับเพราะว่าทีวีมันจะฉายสิ่งที่เขาอยากจะให้เราดูแต่เราอยากดูหนังอยากดูซีรีส์เข้าไปดูบริการอะไรครับถ้าต่างประเทศเนี่ยดังๆก็
ค่ะ ค่ะ อืม
Netflix
อืม
Netflix ก็อเมริกาเนี่ย ถ้าเกิดเมืองไทยเนี่ยก็เพิ่งมีที่ผมทำเนี่ยคือ Prime Time
ค่ะ
ก็คล้ายๆกันก็คือซื้อลิขสิทธิ์หนังกับซีรีส์มาให้บริการเป็นแบบ on demand
อ่าฮะ
แล้วก็เลือกดูแคตตาล็อกหนังบนแอปอะไรเงี้ยแล้วก็สั่งมาดูได้เลยหรือว่าอยากจะไปที่ไหน
อืม
ตอนนี้ก็มีอะไรครับมี Uber
อืม
ใช่ไหม มันก็จะมารับ
Uber ที่เป็นข่าวนะคะ
ที่เป็นข่าวทั่วโลกเลยฮะเป็นข่าวไปทั่วโลกเลย
<laughs> แต่เราไม่เป็นข่าวนะเราเป็นข่าวในด้านดี
คืออยากจะไปที่ไหนก็เรียกมารับได้เลยใช่ไหมครับอย่าง
<laughs> ค่ะ อืม
บริการของน้องก็เป็นคล้ายๆอย่างนั้นเหมือนกันคือไปเที่ยวแล้วก็อยากจะกลับบ้านอะไรเงี้ยก็เรียกมาได้เลย
อืม ค่ะ
มันมีอีกเยอะแยะมากมายครับที่อเมริกาตอนนี้ที่นิยมอีกอันหนึ่งคือเรียกว่า Task Rabbit
คืออะไรคะ
Task Rabbit คือเป็นระบบที่ให้คนที่ต้องการความช่วยเหลือเนี่ยเข้าไปโพสต์เช่นสมมุติว่า ผมซื้อเฟอร์นิเจอร์จากอีเกียมา
ค่ะ
ขี้เกียจประกอบเองอะ
อืม
ไปโพสต์ในเว็บ Task Rabbit ว่าอยากได้คนมาประกอบเฟอร์นิเจอร์หน่อย เขาก็จะหาคนมาประกอบเฟอร์นิเจอร์ให้ซึ่งคนพวกนี้ไม่ใช่ช่าง
อืม ค่ะ
แต่ว่าเป็น
ค่ะ
neighbor คือเพื่อนบ้านที่อยู่ในเมืองเดียวกันในหมู่บ้านเดียวกันแล้วเขา
อ๋อ
เหมือนกับไปแสดงความประสงค์ว่าเขาอยากจะรับงานแบบนี้
ค่ะ
ก็มีหลายอย่างเปลี่ยนหลอดไฟต่อเฟอร์นิเจอร์พาหมาไปอาบน้ำอะไรเงี้ย
ทุกอย่างเลย
มีทุกอย่างเลย
อ๋อ Task คือ TASK ใช่ไหมคะอ่าค่ะ
ใช่ครับ ก็ได้รับความนิยมเพราะว่ามันทำให้คนที่
อื ม
อยู่บ้านมีงานทำ
อื
อันนี้ service เกิดมาในช่วงเศรษฐกิจตกต่ำที่อเมริกา
ม ค่ะ
ครับอันนี้ก็นิยม
อ๋อ อ๋อน่าสนใจ
ครับหรือว่าจะเป็นพวกเกี่ยวกับanytime
มีอะไรอีกไหมคะ
anywhere ทุกที่ทุกเวลาคือ
ค่ะ
ข้อมูลหรือว่าอะไรก็ตาม เก็บอยู่บนคลาวด์อย่างเช่น
อืม
Dropbox ทุกวันนี้คนรู้จักกันหมดละ
อืม ค่ะ
คือเราเก็บงานอยู่ที่ Dropbox เวลาอยากจะส่งอยากจะเข้าถึงไฟล์ก็เปิดแอปแล้วก็ส่งหาเพื่อนอะไรพวกนี้ได้นะครับ
อืม ค่ะ
Line อย่างเงี้ย Line ก็ถือว่าเป็นอันหนึ่งที่ anytime anywhere ทุกที่ทุกเวลาทุกอุปกรณ์ใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ เรียกได้ว่าธุรกิจที่เกี่ยวกับ New Gen เนี่ยมันแยกไม่ค่อยออกจากเทคโนโลยีเหมือนกันนะคะใช่ไหมคะ
ใช่ครับเพราะว่า
อืม
ปัญหาหลายๆปัญหาเนี่ยมันถูกแก้ด้วยเทคโนโลยี แล้วก็
ค่ะ
อย่างเช่นมีสตาร์ทอัพอันหนึ่งชื่อว่า Airbnb ซึ่งมันเป็นการแก้ปัญหา
ค่ะ
การหาโรงแรมยากหรือว่าโรงแรมราคาแพงเกินไปเขาก็เลยมี
ค่ะ อา
ระบบที่เป็นตัวกลางเนี่ยให้คนที่มีบ้านเช่ามีห้องพักอพาร์ตเมนต์ที่ว่าง ไม่มีคนมาอยู่
อืม
ให้ไปลงทะเบียนไว้แล้วเวลาคนนักท่องเที่ยวเนี่ยอยากจะหาที่อยู่ search ก็จะเจอบ้านหลังนี้อยู่ในละแวกนั้นราคาที่ถูกกว่าโรงแรมอาจจะได้
ค่ะ
location ที่ดีกว่าด้วย ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ครับ
เออเดี๋ยวนี้ได้รับความนิยมด้วยนะคะ
ใช่ครับ
แอร์อะไรนะคะแอร์
Airbnb
เออเออได้เห็นเพื่อนๆเวลาไปเที่ยวต่างประเทศเนี่ย search ดูเหมือนกัน
ในไทยนี้อันดับต้นๆของโลกเลยนะครับคือฝรั่งมา
โอ้จริงเหรอคะ
Airbnb เนี่ย
อ๋อ
คือถ้าเกิดเข้าไป search เนี่ยจะเป็นพวกคอนโดมิเนียม
อา
ปกติคอนโดมิเนียมเวลาเราต้องการเปิดให้เช่าเนี่ยทำยังไงครับไปโพสต์ตามเว็บว่าเอ้ยประกาศหาคนเช่านะ
ค่ะ ค่ะ
มีไม่มีไม่รู้แล้วก็มี agent เข้ามาช่วยหาใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดไปโพสต์ใน
ใช่
Airbnb เนี่ยมันมีโอกาสที่คนต่างชาติ
อืม
search เข้ามาแล้วก็คืออาจจะไม่อยู่นาน
เป็นแหล่งรวมเหมือนเป็นแหล่งรวม
เป็นแหล่งรวมอยู่กับ2-3
อืม
คืนหรืออาทิตย์นึงอะไรเงี้ยแต่มันจะได้เร็วนะครับ
ค่ะ อะฮะ อ๋อเออน่าสนใจค่ะ อันนี้อาจจะเป็นอีกหนึ่งโอกาสในปัจจุบันของคนไทยก็ได้ เพราะว่าเพิ่งรู้เหมือนกันว่าอันดับต้นๆนะคะของเมืองไทย
ใช่ครับคือมีเศรษฐี
อ้อ
Airbnb ในไทยเนี่ยมีหลายคนละ
อ๋อจริงเหรอเศรษฐีเลยใช่ไหมคะอะคำนี้กระตุ้นความรู้สึกมาก
เศรษฐีเลยครับ มี คือแทนที่จะซื้อคอนโดซื้ออะไรพวกนี้แล้วปล่อยให้เช่าเขาซื้อมาทำ
อ้อ
Airbnb
โอเค
อ่า
เดี๋ยวเราจะได้คุยกันต่อไปให้ลึกมากยิ่งขึ้น ธุรกิจของน้องสี่ต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องของเทคโนโลยีด้วยไหมคะ
ค่ะตอนนี้ก็มีแอปพลิเคชันแล้วนะคะก็ลูกค้าสามารถเรียกผ่านแอปพลิเคชันได้เลยก็คือตรงที่พัฒนาแอปพลิเคชันเนี่ยค่ะคือตั้งแต่วันแรกๆที่เปิดแล้วก็ตั้งใจจะทำแอปพลิเคชันอยู่แล้วนะคะแต่ว่าด้วย
อืม
มันก็ใช้เวลาในการพัฒนาเนาะให้มันทุกอย่างมันเหมือนที่เราต้องการนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าเห็นปัญหาจากลูกค้าที่ใช้งานนะคะว่าบางทีเขาอยู่ที่เสียงดังๆเราไม่อยากจะออกมาโทรศัพท์ หรือว่าเรื่อง
ค่ะ
location อะไรอย่างเงี้ยค่ะแอปพลิเคชันเนี่ยก็ ตอบโจทย์ได้ค่อนข้างดีลูกค้าก็ happy พอมีแอปพลิเคชันนะคะ
อ๋อแสดงว่าตอนแรกเริ่มมาเนี่ยเริ่มด้วยวิธีการอะไรคะที่ยังไม่มีแอปพลิเคชัน
ค่อนข้างจะ manual มากๆแล้วค่ะ <laughs> เป็นก็คือเป็นแบบว่าโทรศัพท์เนี่ยแหละค่ะ
<laughs> ค่ะ อืม
ใช่ค่ะก็คือสมมติว่าลูกค้าอยากจะใช้บริการเนี่ยก็คือโทรมาที่ call center ก็จะมีคนรับลูกค้าก็ต้องแจ้งว่าผมอยู่ที่ทองหล่อ 10อยู่ร้านไหนไปส่งที่ไหนคือต้องแจ้งแบบละเอียดละเอียดครั้งแรกต้องละเอียดมากๆอะนะคะเพื่อที่จะ
อืม อืม ค่ะ เหมือนโทรสั่งพิซซ่าอย่างนี้ไหมคะ
ใช่ค่ะ <laughs> เพื่อที่จะเก็บไว้ในเป็นข้อมูลค่ะพอเคยใช้บริการแล้วเนี่ยเราก็จะมีข้อมูลอยู่ในระบบก็ไม่ต้องแจ้งละเอียดมากแต่คราวนี้มันก็จะมีปัญหาในการทำงานนะคะก็คือเช่นไป
อ๋อ ค่ะ
ลูกค้าไม่รู้ว่าพนักงานอยู่ตรงไหนแล้ว
ค่ะ
แล้วบางทีคนที่เขาแบบดื่มมาเวลาอยากจะกลับแล้วเนี่ย
ค่ะ
5 นาทีมันเหมือน5 ชั่วโมงอะค่ะมันใช่เหมือนแบบไม่อยากรอแล้วบางทีก็ทำให้ลูกค้าแบบ
มันนานมาก เออ ค่ะ
กลับไปก่อนทั้งที่แบบอีก1
ค่ะ
นาทีคนขับรถจะถึงแล้วแบบนี้เป็นต้นเทคโนโลยีเนี่ยก็เข้ามาช่วยแก้ปัญหาได้เยอะทำให้การทำงานคล่องขึ้นแล้วก็ลูกค้าก็
อา อืม
happy ในการใช้งานมากขึ้นค่ะ
ค่ะค่ะ น้องตะปูล่ะคะคุณตะปูล่ะคะ
ครับ
เวลา การทำงานเนี่ยต้องมีแอปพลิเคชันหรือว่ามีเทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้องไหมหรือว่าเหมือนหรือต่างจากกรณีของน้องสิยังไงคะ
คือจริงๆแล้วก็คล้ายๆกับธุรกิจทั่วไปนะครับมีการเอา
ค่ะ
social network เข้ามาใช้อย่างจริงๆตอนนี้คือจะแบบไม่ได้จอดประจำอยู่ประจำที่นะครับจะออกไปตามงานอีเวนต์เป็นส่วนมากนะครับก็จะใช้การแจ้งผ่านทาง
อืม ค่ะ
Facebook เวลามีเรื่องราวมีสิ่งที่ต้องการประชาสัมพันธ์ให้คนที่สนใจเนี่ยได้รับรู้ตรงจุดนี้ครับมีการใช้
อืม
Instagram
อ๋อ
มีตัวเว็บไซต์เนี่ยซึ่งเวลาต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้การติดต่อข้อมูลเนี่ยไม่ได้อยู่ในรูปแบบของการที่จะต้องโทรมาหรือว่าพบเจอกันนะครับบางครั้งคนที่ติดต่อเราเนี่ยเขาอาจจะอยู่ไกลจากเราอย่างเงี้ยเขาก็จะประมาณว่ามีอะไรก็จะไลน์มาถามเรามาคุยติดต่องานผ่านทางอีเมลเป็นส่วนมากนะครับ
อ๋อ อ๋ออันนี้น่าสนใจค่ะ
ใช่ครับ ครับ
คุณวรวิสุทธิ์ดิฉันเรียกสั้นๆว่าอะไรดีคะให้เรียกสั้นๆ
A แล้วกันครับ
คุณเอนะคะคุณเอคะอย่างนี้แสดงว่าธุรกิจที่เกี่ยวกับ New Gen เนี่ยส่วนใหญ่มันผูกอยู่กับเทคโนโลยีหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยหรือเปล่าคะหรือว่าถ้าเราต้องการ start business ที่เกี่ยวกับ New Gen ไม่มีเทคโนโลยีได้หรือเปล่า
จริงๆก็ได้ครับเพียงแต่ว่าเทคโนโลยีเนี่ยมัน การเริ่มต้นมันไม่แพงมากแต่ก่อนเนี่ยเราทำธุรกิจเนี่ยเรานึกจะเปิดร้านขายอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยทำอะไรบ้างครับไปซื้อที่ สร้างตึกทำอะไรพวกนี้ลงทุนกับ asset แต่ว่าธุรกิจแบบใหม่เนี่ยมันไม่ต้องมี asset ก็ได้เรามีแค่ไอเดียแล้วก็ การใช้แอปพลิเคชันเนี่ยมันเป็นตัวหนึ่งที่ใช้ในการแก้ไขปัญหาแล้วก็ตอบสนองความต้องการของคนราคามันไม่แพงมันก็เลยได้รับความนิยมนะครับคือมีแค่ไอเดียดีๆกับ
มาลิงก์กันสถานที่คือเหมือนหน้าร้านแต่แทนที่จะเป็นหน้าร้านที่จับต้องได้ก็เข้าไปอยู่ในโลกออนไลน์ซะ
มาลิงก์กัน ใช่ครับ ใช่ครับ
อืมค่ะ
ซึ่งธุรกิจที่ เกี่ยวกับเทคโนโลยีเนี่ยส่วนใหญ่ต้องช่วงนี้การเติบโตจะสูง แล้วก็บางอันเนี่ยมีมูลค่ามากกว่าธุรกิจที่เป็นแบบออฟไลน์
ค่ะ อ๋อเอออันนี้น่าสนใจค่ะคุณตะปูคะถามหน่อยว่าเวลาเราเริ่มต้นที่จะทำธุรกิจManhattan
ครับ
Mango Food Truck เนี่ยนะคะ
ครับ
ตอนที่จะเริ่มเนี่ย เราคิดยังไงมาเป็นธุรกิจนี้ได้ยังไงคือภาษาบ้านๆเลยนะคะคิดได้ไงอ่ะเออคิดได้ไงอ่ะอันแบบเนี้ย
จริงๆแล้วผม ทำงานใช้ชีวิตอยู่ในเมืองนอกอยู่ที่อเมริกานะครับ
ค่ะ
หลังจากใช้ชีวิตอยู่ช่วงหนึ่งเนี่ยมันก็ คือพฤติกรรมการทานการกินของคนนะครับเหมือนเราเป็นคนเอเชียเนี่ยไปอยู่เมืองนอกเราก็ต้องแบบว่ากินพวกแฮมเบอร์เกอร์กินพิซซ่า
ค่ะ
กินอาหารฝรั่งนะครับแต่ท้ายที่สุดแล้วคือจริงๆมันทำให้เราแบบว่า คิดถึงรสชาติที่เราคุ้นเคยนะครับ
ค่ะ
คืออาหารไทยสุดท้ายเราอยู่ตรงจุดนั้นเนี่ยเราก็ต้องเหมือนแบบมีการ cooking ทำอาหารไทยอยู่ที่บ้านซึ่งมันรวมทั้งแบบประหยัดเงินมากกว่ามันมีวันหนึ่งนะครับผมไปเดินในซูเปอร์มาร์เก็ตในอเมริกา ก็เห็นพวกผลไม้พวกแอปเปิลกีวีสตรอเบอรี่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ มันก็ทานอยู่ได้ช่วงหนึ่งมันก็เบื่อนะครับสุดท้ายแล้ว การที่แบบมีวันหนึ่งเนี่ยผมได้ไปเหมือนเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตขายของ Asian นะครับอันนั้นมันคือแบบสวรรค์ของการคนที่ได้อยู่เมืองนอกนะครับ
ตาคุณตะปูเนี่ยวิงขึ้นมาเลย <laughs>
ใช่แบบว่าโอ้โห ทุกอย่างน้ำปลาซอสพริกทุกอย่างนะครับผมก็ไปหยุดยืนอยู่ตรงบริเวณที่ขายผลไม้นะครับเห็น มีเงาะมีมังคุด มีมะม่วง ผมก็คิดว่ามันไม่ใช่ราคาถูกๆนะครับตอนที่ไปอยู่เมืองนอกแล้วอย่างตัวทุเรียนเนี่ยอยู่ที่อเมริกาเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะแบบ ได้ทานตัวทุเรียนที่เป็นสดๆนะครับจะเป็นลักษณะของการแช่แข็งซึ่งรสชาติมันก็ไม่เหมือน กับตอนที่เราอยู่เมืองไทยนะครับผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยมันเป็นโอกาสดีนะถ้าวันหนึ่งที่ผมกลับมาเมืองไทย แล้วเนี่ยมันจะทำยังไงล่ะให้เอาผลิตภัณฑ์ตรงเนี้ยมาพัฒนาในรูปแบบของให้มีความเป็นสากลมากขึ้นคนเข้าถึงมากขึ้นนะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็เลยคิดว่าเอามาเป็น mix กันดีกว่ามาผสมกันใช่ไหมคะแล้วทำไมถึงมาเป็นมะม่วงล่ะคะเออทำไมมันมีเจอตั้งหลายอย่างอ่ะมังคุดทุเรียนนู่นนี่นั่น
ใช่ครับ ใช่ครับ มะม่วง ครับ ก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วมันมาจาก ความชอบส่วนตัวด้วยนะครับจริงๆ
ชอบมะม่วง
ผมว่าเชื่อว่าทุกคนในนี้นะครับน่าจะ ทั้งมะม่วงไม่ว่าสุกดิบเนี่ยคือทุกคนก็ต้องเคยทานแล้วมันอยู่ ในพฤติกรรมการรับประทานของคนไทยอยู่แล้วนะครับก็เลยคิดว่า
เออ
เอาตรงเนี้ย มาทำยังไงล่ะให้คนไม่ว่าแบบคนไทยคนต่างชาติเข้าถึงได้มากขึ้นเวลาคนนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเมืองไทยเนี่ยตัวผลไม้ที่เป็นมะม่วงเนี่ยเขาก็จะคิดถึงในรูปแบบของเฮ้ยฉันจะต้องทานเป็นข้าวเหนียวมะม่วง
ค่ะ อ่า
แต่จริงๆแล้วมะม่วงมันไม่ว่าผลอาหารจริงๆแล้วเนี่ยมันขึ้นอยู่กับคนทำนะครับว่าจะนำเสนอในรูปแบบยังไง
ค่ะ อืม
ให้คนเข้าใจใน ในรสชาติไม่ได้ขึ้นอยู่กับ พฤติกรรมที่มีมาตั้งแต่ดั้งเดิมนะครับ
ค่ะดิฉันขอดูในห้องนี้หน่อยสิคะมีใครชอบมะม่วงบ้างคะยกมือให้ดูหน่อยได้ไหมคะยกมือให้ดูหน่อยได้ไหมคะใครชอบมะม่วงคะขอดูหน่อย
ครับ
เยอะมาก
ครับ
บนโต๊ะนี้ทุกคนเลยดิฉันก็ชอบน้ำมะม่วงมากโอกาสทางธุรกิจของคุณตะปูทั้งนั้นเลยค่ะเดี๋ยวตอนสุดท้ายถ้าเกิดอยู่กันถึงตอนสุดท้ายเดี๋ยวเราจะเฉลยว่าขายที่ไหน
ครับ ได้ครับ
ให้รอไปก่อนให้รอไปก่อนนะคะ
ได้ครับครับ
เนี่ยค่ะน่าสนใจทีเดียวที่มาที่ไปของการเริ่มธุรกิจนี้คุณตะปูเป็นเชฟ แล้วก็เป็น
ใช่ครับ
food stylist ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
นี่เป็นที่มาด้วยหรือเปล่าว่ามาจากสิ่งที่เราชอบ
ใช่ก็ต้องบอกว่าอย่างตอนเด็กๆเนี่ยคือแบบ ชอบทานมันเริ่มมาจากการชอบออกไปหาของทานตามแบบ
ค่ะ
เฮ้ยฉันเห็นหนังสือฉันเห็นทีวีฉันต้องออกไปตามให้ได้แล้วผลสุดท้ายคือแบบ
ค่ะ
อ้วนประมาณแบบ120กิโลครับ
<laughs> ตอนนี้เท่าไหร่คะเนี่ย
ตอนนี้เหลือประมาณแบบ70 78 ครับ
เพราะกินมะม่วง
ไม่ใช่
<laughs>
ก็ต้องแบบออกกำลังกายบ้างแล้วช่วงที่ทานเนี่ยมันก็มานั่งคิดว่าเฮ้ยมันไม่ได้จบแค่ตอน มันได้ประโยชน์จากการทานแค่นี้นะจะทำยังไงล่ะให้มันแบบ ทานแล้วเกิดประโยชน์ก็เลยคิดว่าเฮ้ยสุดท้ายเราก็ต้องไปเรียนต่อที่
ค่ะ
วิทยาลัยดุสิตธานีนะครับตรงนั้นก็ต้องขอบคุณจนมาถึงทุกวันนี้นะครับว่าเป็นเหมือนแหล่งบ่มเพาะให้ผมรู้จัก
ค่ะ
วิธีการคิดแล้วก็
ค่ะ
แนวคิดเกี่ยวกับอาหารนะครับ
อันนี้ที่มาที่ไปทำไมถึงมาเป็นธุรกิจนี้ได้กี่ปีแล้วนะคะ
ใช่ครับ ตอนนี้อยู่เข้าปียังไม่ครบปีนะครับใช่ครับเข้าเดือนที่ 7ครับ
โอ้ยังไม่ครบปีเลยโอ้สดสดร้อนๆมาก
ใช่ครับ
เฟรชมากเลยนะคะ <laughs> น้องสีบ้าง2ปีกว่าๆแล้วแต่ตอนจุดเริ่มต้นที่เราคิดว่าเฮ้ยเราจะทำธุรกิจเนี้ยคิดมาได้ยังไงอ่ะเพราะมันเป็นครั้งแรกของเมืองไทยด้วยคิดยังไงคะ
ค่ะก็ตอนนั้นเรียนปริญญาโทอยู่ที่จุฬานะคะก่อนจบอาจารย์เขาก็ให้ทำโปรเจกต์ขึ้นมาโปรเจกต์หนึ่ง คือทำเป็น business plan ขึ้นมาเลยนะคะเป็นวิชา entrepreneur คราวนี้เพื่อนบางคนก็เปิดร้านกาแฟบางคนก็เปิดร้านล้างรถเราก็คิดว่าเอ๊ะเราจะทำเรื่องเกี่ยวกับอะไรดีก็เลยคิดว่าไหนๆอาจารย์ก็ให้ทำและเลือกเรื่องที่แบบเราสนใจเลยดีกว่า
ค่ะ
ก็เลยพอดีอ่านข่าวด้วยนะคะเห็นสถิติใน WHO ปีนั้นก็คือ ประเทศไทยอะค่ะมีคนเสียชีวิตบนท้องถนนนะคะที่เกิดจากอุบัติเหตุเนี่ยอันดับ3ของโลกแล้วก็เกือบ 40% นะคะมีปัญหาก็คือ มีแอลกอฮอล์เข้ามาเกี่ยวข้องก็เลยนึกถึง ลองนึกถึงปัญหาที่พบกับตัวเองด้วยก็คือเวลาสมัยที่อยู่มหาลัยเนี่ยนะคะไปงานวันเกิดเพื่อนอะไรเงี้ยก็พอเราเป็นผู้หญิงเราก็อยากจะขับรถไปสมัยนั้นมันยังไม่ได้มีทางเลือกเหมือนทุกวันนี้ไม่ได้มีแบบ มีเรียก Uber หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะก็อยากจะขับรถไปไม่อยากนั่งแท็กซี่แต่พอขากลับแบบอ้าวดื่มไปนิดนึงแล้วจะกลับยังไงก็กลัวนะคะก็ต้องเรียกแบบพี่สาวมารับบ้างเพื่อนมารับบ้างอะไรเงี้ยรบกวนคนอื่นไปเรื่อย ก็เลย นึกถึงว่าตอนนั้นคิดเองนะคะถ้ามีคนมาขับรถแทนให้เนี่ยจะดีมากเลยยอมเสียเงินด้วย
คือมาจากประสบการณ์เรา
ใช่ค่ะเกิดจากปัญหาของตัวเองแล้วก็คนรอบข้างที่
อาค่ะ ค่ะ
ทุกคนประสบก็เลยลองไป search ในอินเทอร์เน็ตว่าแบบมีบริการคนขับรถไหมแล้วก็เห็นที่ต่างประเทศค่ะก็คือที่เกาหลีอเมริกาคือออสเตรเลียคือในหลายๆประเทศแหละ
ค่ะ